สวัสดีครับ วันนี้มีภารกิจนะครับ คือ <laughs> ซ่อมสวิตช์สายสวิตช์เนี่ยครับ มันหลุด ดึงเปิดไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะซ่อมได้ไหมนะครับ สกปรกมากเลยครับ ก็ถือโอกาสล้างซะเลย ต่อไปเราก็รื้อเลยนะครับรื้อด้านหลังนะครับ อยู่ก็ เจอปัญหาแล้วครับ คือสายขาดแค่นั้นเองนะครับ เราก็เปลี่ยนสาย มัดใหม่แค่นั้นนะครับ แหย่เข้ามาในรู แล้วก็มัด ใช้เชือกเก่าไปก่อน เสร็จแล้วก็ตรวจเช็คการทำงานนะครับว่า ทำงานปกติไหมเสร็จแล้วเราก็ ประกอบเลยครับปิดฝาหลังให้เรียบร้อยเลยครับ